กฎ 5 ประการของการมีความสุขของชีวิตทำแบบนี้ครับ ข้อ 1 จงปล่อยมันไป ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ อย่าให้เรื่องแย่ๆเนี่ยมาทำลายวันดีๆของคุณครับ เช่นคุณกำลังกังวลเรื่องการเงิน แน่นอนครับ คุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน จงปล่อยมันไปก่อน วางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วอยู่กับปัจจุบันครับ ข้อ 2 ครับจงให้เวลากับการเติบโต การให้เวลากับการเติบโตหมายความว่าตอนนี้คุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน คุณกำลังลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่ โปรเจกต์ขายของออนไลน์เพิ่มบ้างล่ะ จงให้เวลากับการเติบโต อย่าได้หมั่นขุดเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาดูบ่อยๆครับ จงให้เวลากับมันนะครับ ข้อ 3 จงอย่าเปรียบเทียบครับ อย่าเปรียบเทียบว่าเราอ่ะไม่มาทีหลังหรือแบบเราไม่ดีพอ เราไม่เท่าเขาหรอก เราไม่เก่งเท่าเขา มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเปรียบเทียบนะครับ ข้อที่ 4 จงยิ้มเข้าไว้ เพราะการยิ้มนะครับ ชีวิตนี้สั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจงยิ้มและมีความสุขกับตัวเอง ณ ปัจจุบันขณะครับ นาทีต่อนาทียิ้มและสดใส แล้วก็มีความสุข เพื่อจะสร้างอารมณ์ดีๆ เพราะฉะนั้นคุณอยากเป็นคนรวยใช่ไหมครับ คนรวยเขาจะมีความสุขและอารมณ์ดี ถ้าคุณอยากจะมีความร่ำรวยมากขึ้น ยิ้มครับ บางคนบอกอ้าวฉันจะยิ้มได้ยังไงฉันทุกข์อยู่ ก็นั่นแหละครับ ให้คุณสวมการเป็นบริบทแบบคนรวยไปก่อน รู้สึกดี รู้สึกสุขไปก่อน และข้อ 5 นะครับ กฎของการมีชีวิตที่ดีคือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณครับ มันอยู่ที่คุณจะรู้สึกรับผิดชอบอย่างไรกับชีวิตคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากสำเร็จคุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ 100% ครับ การรับผิดชอบชีวิตแบบ 100% ก็คือลงมือทำครับ วางแผนครับ มีกลยุทธ์ครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง สำหรับใครนะครับที่อยากจะไปต่อทางด้านการเงิน โอป้ามีสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวยขึ้นมานะครับ ซึ่งจะจัดวันที่ 26 25 26 27 มิถุนายนนี้แล้วนะครับ ซึ่งสัมมนานี้เป็นสัมมนาเกี่ยวกับด้านการเงินโดยเฉพาะในการปลดล็อกความเชื่อทางการเงิน และก็สามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมจิตใหม่ให้คุณในการเงินในแบบ NLP ครับ สัมมนานี้ 3 วันจัดออนไลน์ที่บ้านคุณ เรียนกับครอบครัวคุณ เรียนกับเพื่อนๆของคุณได้เลย และในองค์กรของคุณได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรสัมมนาตัวนี้นะครับ ปกติราคา 9,900 ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะเข้าร่วมโปรแกรมนี้ ซึ่งเรารับจำนวนจำกัดครับสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับ 5 ท่านแรกที่capture หน้าจอ แล้วส่งไปที่ Line @oppa ขีดลบตรงกลาง ESN หรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ คุณสามารถรับราคาพิเศษนะครับ ก่อนวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ คุณสามารถรับราคาได้เพียง 3,490 ครับ และแน่นอนครับสำหรับคนที่ทักมาเรามีคอร์สออนไลน์แถมให้คุณมูลค่า 4,990 เกี่ยวกับในเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จของโทนี่โรบินด้วย และพบกันนะครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ